โดดเด่นด้วยลุคใหม่ เร้าใจทุกมุมมอง พบกับคาเดียกับการรีวิวรถเต็มรูปแบบจะเป็นคันไหนไปดู NISSAN KICKS VL e-Power ปี 2022 เครื่องยนต์ 1.2 ลิตร 82 แรงม้า มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง 136 แรงม้า กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวและกล้องมุมอับ แม็กใหม่ ยางใหม่ขนาด 205 55 R17 คอนโซลหน้าหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์สีดำตัดด้ายเทา ระบบเกียร์ 1 จังหวะมาในรูปแบบ Single Speed Gear Reduction หน้าจอทัชสกรีนกว้าง 8 นิ้ว สามารถมองกล้องได้ 360 องศา ด้านหลังกว้าง นั่งสบาย เดินทางไกลได้สะดวก เติมเต็มทุกการเดินทาง ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์อย่างลงตัวต้อง NISSAN KICKS
I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go?